สวัสดีครับเด็กๆที่น่ารักทุกคนมาพบกับ Master Max สำหรับวันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องอะไรนั้น เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยครับ
องค์ประกอบของละครไทย หนึ่ง เรื่อง เรื่องเป็นสิ่งสำคัญที่สุดของการแสดง เมื่อใดเรื่องที่แสดงจะต้องมีการเขียนบทละคร ผู้เขียนบทละครต้องมีความสามารถเขียนคำพูดที่แสดงออกถึงนิสัยและบุคลิกของตัวละครได้ชัดเจน ตัวอย่างละครไทย เช่น เรื่อง อิเหนา รามเกียรติ์ สังข์ทอง ขุนช้างขุนแผน เป็นต้น สอง แนวคิด แนวคิดเป็นเนื้อหาสรุปของเรื่องหรือแก่นของเรื่อง เป็นคติสอนใจ เป็นข้อคิดที่สามารถนำมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตได้ ดังตัวอย่างเช่น ละครเรื่องคู่กรรม เป็นการสูญเสียคนรัก ละครเรื่องบ้านทรายทอง เกี่ยวกับความขัดแย้งของญาติพี่น้อง เรื่องแรงเงา เกี่ยวกับศัตรูการแอบรัก เกี่ยวกับความรัก เรื่องกลิ่นกาสะลอง เกี่ยวกับการตัดสินใจที่ผิดพลาด เรื่องล่า เกี่ยวกับการติดตาม แก้แค้น เรื่องสุดท้ายลิขิตรัก เกี่ยวกับการสืบสกุลทายาท สาม ตัวละคร ตัวละครเป็นผู้ดำเนินเรื่องราวในละคร คัดเลือกจากบุคลิก ท่าทาง ลักษณะต่างๆที่ตรงกับบทละคร เช่น ขุนช้าง ขุนแผน นางวันทอง จากเรื่องขุนช้างขุนแผน สี่ บรรยากาศ บรรยากาศไม่ว่าจะเป็นแสง สี เสียง เอฟเฟกต์ต่างๆ ดนตรี ฉาก อุปกรณ์ประกอบการแสดง สิ่งต่างๆเหล่านี้ ล้วนแล้วแต่ช่วยสร้างให้การแสดงนั้นดูสมจริงมากยิ่งขึ้น และเป็นการช่วยส่งเสริมจินตนาการของผู้ชมอีกด้วย ดังตัวอย่างเช่น เรื่องรามเกียรติ์ตอนสืบมรรคา ว่าด้วยการหาหนทางไปยังกรุงลงกาของหนุมานที่จะต้องผจญภัยกับด่านต่างๆ สำหรับองค์ประกอบของละคร ทั้งหมดทั้งมวลก็มี สี่ องค์ประกอบ องค์ประกอบที่หนึ่งก็คือ เรื่อง องค์ประกอบที่สอง แนวคิด องค์ประกอบที่สาม ตัวละคร องค์ประกอบที่สี่ บรรยากาศ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ องค์ประกอบของละครไทยไม่ยากเลยใช่ไหมครับ มาสเตอร์ขอให้เด็กๆทุกคนกลับไปทบทวนเพิ่มเติมอีกครั้งนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ